เทศบาลเมืองระนองได้ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2479 โดยพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเทศบาลเมืองระนอง จังหวัดระนอง พ.ศ. 2479 การยกฐานะนี้โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 42 วรรค 1 และวรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พ.ศ. 2476 คือยกฐานะมาจากสุขาภิบาลระนอง เดิมที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลได้อาศัยส่วนหนึ่งของศาลากลางจังหวัดระนองหลังเก่าเป็นที่ตั้งสำนักงาน ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2482 ได้ย้ายไปตั้งสำนักงานอยู่ในที่ดินอันเป็นทรัพย์สินของกองการลูกเสือซึ่งเช่าจากแผนกศึกษาธิการจังหวัดระนอง ในปีพ.ศ. 2512 เทศบาลได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานในที่ดินของเทศบาลเอง ณ เลขที่ 36 ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง เนื้อที่ 32 ไร่ และเปิดใช้งานสำนักงานเมื่อปี 2513 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เทศบาลเมืองระนองมีเนื้อที่ในความรับผิดชอบ 4.285 ตารางกิโลเมตร ชุมชนในพื้นที่ 20 ชุมชน มีประชากรทั้งสิ้น 18,730 คน เทศบาลเมืองระนองแบ่งการปกครองออกเป็นฝ่ายบริหารประกอบด้วยนายพินิจตันกุล นายกเทศมนตรีเมืองระนอง นายกีรพัฒน์สัพพกุล รองนายกเทศมนตรีเมืองระนอง นายสมชายสายบัว รองนายกเทศมนตรีเมืองระนอง นายชินเดชแสงสิริโรจน์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองระนอง นายนิวัฒน์จิตอารี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองระนอง นายไพรัตน์อัมพวานนท์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองระนอง ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายวิสุทธิ์แก้วมณี ประธานสภาเทศบาลเมืองระนอง นางชมเพลิน ศิริทรัพย์โภคา รองประธานสภาเทศบาลเมืองระนอง และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนอง ประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนอง 18 คน ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารกิจการเทศบาลเมืองระนอง ฝ่ายประจำการภายใต้การบังคับบัญชาของนายอัตพลแจ่มใส ปลัดเทศบาลเมืองระนอง ควบคุมดูแลส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองระนอง ประกอบด้วย 1 สำนัก 6 กอง 1 หน่วยตรวจสอบภายใน 1. สำนักปลัดมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาล งานเอกสาร งานสารบรรณ งานกิจการ สภาเทศบาลและเลขาผู้บริหาร งานทะเบียนราษฎร์ การเลือกตั้ง งานนิติการ งานด้านบุคลากร งานส่งเสริมการท่องเที่ยว งานการพาณิชย์ งานเทศกิจ และงานการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงรายการที่มิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกองหรือส่วนราชการในเทศบาล 2. กองคลังมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานการจ่าย การรับ การนำส่งเงิน การเก็บรักษาเงิน และเอกสารทางการเงิน การตรวจสอบใบสำคัญ ฎีกา งานเกี่ยวกับเงินเดือน ค่าจ้าง ค่าตอบแทน เงินบำเหน็จบำนาญ เงินอื่นๆ งานเกี่ยวกับการจัดงบประมาณฐานะทางการเงิน การจัดสรรเงินต่างๆ การจัดทำบัญชีทุกประเภท การควบคุมการเบิกจ่าย งานทำงบทดลองประจำเดือน ประจำปี งานเกี่ยวกับการพัสดุ และงานจัดเก็บรายได้ของเทศบาล 3. กองช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานวิศวกรรม งานสถาปัตยกรรม งานออกแบบและเขียนแบบ งานตรวจสอบ งานก่อสร้าง งานการควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย งานการก่อสร้างและซ่อมบำรุง งานด้านวิศวกรรมเครื่องยนต์ งานผังเมือง งานสาธารณูปโภค งานสวนสาธารณะ งานไฟฟ้า และสถานที่ 4. กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการวิเคราะห์ นโยบายและแผน ติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผนและโครงการต่างๆ งานด้านวิชาการ งานจัดทำงบประมาณ งานประชาสัมพันธ์ 5. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับสาธารณสุขต่างๆ ส่งเสริมสุขภาพและอนามัย การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ งานสุขาภิบาล สิ่งแวดล้อม งานสัตวแพทย์ งานรักษาความสะอาด งานรักษาพยาบาลในเบื้องต้น เกี่ยวกับศูนย์บริการสาธารณสุข โดยมีศูนย์บริการสาธารณสุขในสังกัด1แห่ง 6. กองการศึกษา มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารพัฒนาการศึกษาในเทศบาล ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบการศึกษา และการศึกษาตามอัธยาศัย งานส่งเสริมประเพณี ศิลปวัฒนธรรม งานกีฬาและนันทนาการ งานกิจกรรม งานกิจกรรมเด็กและเยาวชน โดยมีโรงเรียนในสังกัด2โรงเรียน คือโรงเรียนเทศบาลอุปนันทาราม และโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ 7. กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิต การพัฒนาชุมชน งานด้านสังคมสงเคราะห์และงานสวัสดิการ เด็ก เยาวชน คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ 8. หน่วยตรวจสอบภายใน มีหน้าที่ตรวจสอบการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงาน ในสังกัดเทศบาลเมืองระนอง
ผมมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตของพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองระนอง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าเทศบาลเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชั้นนำและเมืองน่าอยู่ที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขเพื่อจะนำพาเทศบาลไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนโดยที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนในการแก้ไขปัญหาและโครงการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีถูกต้องและมีประสิทธิภาพโดยยึดประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก
โดยกำหนดนโยบาย ที่จะนำพาเทศบาลเมืองระนอง ให้มีการพัฒนาวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชั้นนำและเมืองน่าอยู่ที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่มีความสุข 6 ข้อดังนี้ 1. นโยบายด้านการเมืองและการบริหาร ยึดหลักธรรมาภิบาลบริหารงานอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์และตรงตามความต้องการของประชาชนพัฒนาศักยภาพการให้บริการประชาชนให้ทันสมัยสะดวกรวดเร็ว 2. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุน และผลักดันนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินในถนนเรืองราษฎร์ให้แล้วเสร็จโดยเร็วพัฒนาและปรับปรุงสาธารณูปโภคและสาธารณูปการเช่นไฟฟ้าสาธารณะถนนทางเท้าป้ายและสัญญาณไฟจราจรระบบระบายน้ำ คูคลองให้ทั่วถึงและเพียงพอ 3. นโยบายด้านการศึกษาและการกีฬาพัฒนาสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาและหลักสูตรการเรียนการสอน ให้สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมส่งเสริมให้มีการเล่นและการแข่งขันกีฬาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการกีฬาทางเลือกชนิดต่างๆด้วย 4. นโยบายด้านสังคมและคุณภาพชีวิตส่งเสริมสนับสนุนสร้างงานสร้างรายได้ รวมทั้งการจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าในท้องถิ่นเพิ่มเติมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของผู้สูงอายุตลอดจนสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสพัฒนาและปรับปรุงศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลให้สามารถรองรับการบริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างเพียงพอ 5. นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ผลักดันและส่งเสริมให้มีกิจกรรมคัดแยกขยะที่บ้าน ที่ทำงาน สถานศึกษา และชุมชน ฟื้นฟู ป้องกัน บำรุงรักษา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมทั้งสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยร่วมมือกับส่วนราชการ ชุมชน และเอกชน 6. นโยบายด้านเศรษฐกิจ ท่องเที่ยว และวัฒนธรรม ผลักดันให้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและดึงดูดนักท่องเที่ยว และประชาชนโดยทั่วไป ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองระนองเพิ่มมากขึ้น รักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเมืองระนองให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลาย นอกจากนี้เทศบาลเมืองระนอง ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม และสัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามในพื้นที่ เช่น สวนสาธารณะ รักษวาริน พระราชวัง รัตนรังสรรค์ หอพระเก้าเกจิ จวนเจ้าเมือง บ้านเทียนสือ จากการร่วมมือร่วมใจในการพัฒนายุทธศาสตร์ที่วางไว้ ทำให้เทศบาลเมืองระนองได้รับรางวัลมากมาย เช่น องค์กรปกครองท้องถิ่นที่ผ่านการรับรองเมืองสุขภาพดี ประจำปี 2566 ระดับทองแดง จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 2. เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ระดับดีมาก ประจำปี 2566 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. โรงเรียนเขานิเวศ ได้ผ่านเข้ารอบที่ 1 โครงการโรงเรียนปลอดภัย Zero Waste School ปี 2566
เทศบาลเมืองระนองมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเมืองระนองให้เป็นเมืองที่ประชาชนมีความสุขมีสุขภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจที่ดีภายใต้การรักษาธรรมชาติและสภาพแวดล้อมที่ยั่งยืนโดยเรามีการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนตลอดไป